สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนตาสิทธิ์นะคะ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ เป็นสวนมีส้มโอด้วย เป็นสวนผลไม้ แล้วก็
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจน้องลอยไป
มีจุดกางเต็นท์มีบ้านพักนะคะ มีตั้งแต่บ้านหลังเล็ก บ้านหลังเล็กนี่รู้สึกว่าจะอยู่ที่ราคา
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
หนึ่งพัน บาท วิวดีมาก เดี๋ยวจะรีวิวเป็นรูปถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่า
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลอยลงไป
บ้านพักนี่จะอยู่ อยู่ห่างจากจุดกางเต็นท์นิดนึงนะคะ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจน้องไปให้ถึง
นี่นะคะวันนี้เรามาเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ ทั้งมาทั้งหมดสิบห้า สิบห้า สิบห้าคนนะคะผู้ใหญ่สิบห้าคนนะคะ
ฝากดวงใจน้องลอยล่องไป
แล้วก็เด็กสองคน
บนนภา
นะคะ หมู่บ้านของเรา
สุดขอบฟ้าหัวใจน้องจะไป
อันนี้บริการบริเวณโดยรอบนะคะมีคนมากางเต็นท์
ถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจน้องแทบติดตรึง
อ่ามีมะละกอด้วย
พ้อลำพึงรำพันถึงหน้า
เก็บได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
พี่ชาย
นี่นะคะ ให้ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ
แก้มพี่ชายนั้นแดงกว่าใคร ใจน้องจมแทบพัสุธา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวดวงไหน
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ทีมงานของเรานะคะ
วอนให้หญิงทุกคนเดินผ่าน
อืม
วอนให้ใจพี่ไม่มีใคร
วันนี้เรามาทั้งหมดสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ชีวิตนะคะ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจน้องไปถึง
อันนี้ครัวของเรา <laughs> ก็ก็จะรกๆนิดนึงนะคะ มาหลายคน นี่นะคะ จุดกางเต็นท์ของเรามันก็จะอยู่ริม ริม ริม ริมแม่น้ำ แม่น้ำอันน้อยนิด น้ำใสมาก มีมะเขือพวงด้วย
ฝากดวงใจน้องลอยล่องไปบน
นะ อันนี้เป็นสมาชิกของเรานะคะ
นภา สุดขอบฟ้าหัวใจน้องจะไป
วันนี้เรามากันทั้งหมดเจ็ดเต็นท์นะคะ
ถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
ฝนมาแน่ๆวันนี้
หัวใจน้องแทบติดตรึงพ้ารำพึงรำพันถึงหน้าพี่ชาย
สมาชิก สมาชิกในบ้าน <laughs> ถอนก่อน ถอนก่อน
แก้มพี่ชายนั้นแดงกว่าใคร
ตรงนี้ก็ได้นะ
ใจน้องจมแทบพัสุธา
จริงๆอ่ะตอนแรกมันจะมากางตรงนี้แหละ แล้วเขายังไม่ออกก็เลย
ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวดวงไหน
รีบ อันนี้ไง อันนี้ริมน้ำเลยนะคะ
วอนให้หญิงทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจพี่ไม่มีใคร
หุยเขามีเปตรงนั้นด้วยอ่ะ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจน้องไปถึง
ดีอ่ะ
แก้มพี่ชายนั้นแดงกว่าใคร ใจน้องจมแทบพัสุธา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวดวงไหน
สวนกว้างมาก มันจะเป็น ติดริมน้ำเลยนะคะ
วอนให้หญิงทุกคนเดินผ่านวอนในใจพี่ไม่มีใคร วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจน้องไปถึง
น้ำก็ประมาณนี้นะคะ น่าเล่นสุดๆ นี่ อันนี้ อันนี้ทีมงานเรานะคะ เด็กๆ ที่นี่ไม่มีห่วงยางอ้อมีน่าน่าจะมีข้างหน้านะคะ แต่ว่าอันนี้เราเตรียมมาเองนะคะ มี มีชูชีพให้เช่าอยู่ด้านหน้านะคะ มีปลั๊กไฟ มีไฟฟ้าเชื่อมต่อ มีห้องน้ำหลายจุดนะคะ กว้างมาก ยังมีลานด้านบนอีกนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ
แก้มพี่ชายนั้นแดงกว่าใคร ใจน้องจมแทบพัดสุธา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้หญิงทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจพี่ไม่มีใคร วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจน้องไปถึง